พี่น้อง ดาบสอมันก็มาคุ้มคุ้มงานเองเลย อยู่บ้านเก้าขามพี่น้อง กำลังตั้งเวที กำลังลงเวทีมาแรงโอ้ยอย่าลงมาเด้อฝนก็ได้ บรรยากาศ การทำงานคนอยู่เบื้องหลังพี่น้อง โอ้ ผู้อยู่เบื้องหลัง เฮา เละ โอ้ยอย่าถื่นมาเด้ออย่าตกมาเด้อคำมาแรงนี่ ตกมาเละแห้งแน่นี่ พี่น้อง เละแห้ง บรรยากาศแม่ค้าเฮาก็ เริ่มไล่ละ อากาศเนี่ย ลงไปโอ้โห ลงหาบางถอย ไปก่อน บรรยากาศ นี่กำลังแห่แห่แบบ เดี๋ยวสิท่านแห่เขาอยู่พระกำลังอะไร พี่น้องบรรยากาศ ทางเซมซี่ อันนี้วัตถุมงคล พี่น้อง อืม นี่เซมซีเสียงโซ่ตรงนี้ เซมซีเสียงโซ่เข้าก็อยู่ตรงนี้ แม่ค้า หลายพี่น้องเข้ามาแรงเต็มแท้เดินนี่ นี่ผมว่าเดินนี่นี่บ่เหลืออะไรพี่น้อง มาแรงนี่ บ่อยู่แล้วครับเต็มครับเพื่อหล่นเลย มาแรงนี่พี่น้องมาเด้อ